นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเป็นประธานการแถลงผลการสืบสวนและตรวจยึดสารโทลูอีนค่ะ เป็นเคมีภัณฑ์ที่เป็นวัตถุอันตรายประเภท 3 ตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พุทธศักราช 2535 จำนวน 90 ตันค่ะ พร้อมรับฟังรายงานการสืบสวนจับกุม ดูวิธีการทดสอบเบื้องต้น การตรวจสารเคมีว่าเป็นสารโทลูอีนที่ใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดจาก 6 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มีน้ำหนักรวมกัน
อืม
90 ตันนะคะ ซึ่งสารโทลูอีน ปริมาณ 90 ตันนี้นะคะ หากว่าใช้เป็นสารเคมีจำเป็นในขั้นตอนการผลิตยาเสพติดเนี่ย เขาบอกเลยว่าจะผลิตไอซ์ได้ 4,500 กิโลกรัมค่ะ และก็ผลิตเป็นยาบ้าได้
ค่ะ
270 ล้านเม็ดนะคะและก็เป็นโคเคน
อืม
4,500 กิโลกรัมค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายชัดเจนนะคะ ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดขั้นเด็ดขาด และปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะ ต้องชื่นชม กรมศุลกากรนะคะ กรมอุตสาหกรรมโรงงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานปปส.ค่ะ ที่ร่วมมือร่วมใจการตรวจค้นจนได้สารตั้งต้นของการผลิตยาบ้าไอซ์และก็โคเคนค่ะ ซึ่งต้นทางมาจากประเทศเกาหลีนะคะ
อืม
ปลายทางที่เมียนมาค่ะ ขณะนี้มีการขยายผลเรื่องนี้โดยออกหมายเรียกบริษัทที่นำเข้ามา เพราะถือว่าเป็นสารตั้งต้นของการผลิตยาเสพติดอีกหลายชนิดค่ะ ดังนั้นการปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ จึงขอชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดี และก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือเรื่องของการขยายผลนั่นเอง
ค่ะ
นั่นไงจากเกาหลี
นี่ อืม
ส่งผ่านมาที่บ้านเรา
เหมือนเราเป็นทางผ่านเนี่ยอืม
เป็นทางผ่านแล้วก็จะส่งไปเมียนมา และสุดท้ายเขาก็ผลิต
อืม
และอาจจะเข้ามาตามแนวชายแดนเข้ามากลับเข้ามาประเทศของเราก็เป็นไปได้
อา ก็เป็นไปได้ค่ะ ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมนะคะในภาพรวมก็ต้องช่วยกันค่ะดูแลลูกหลานด้วยนะคะ
ค่ะ